โอ้ยนะครับผม ใจหายใจคว่ำหมดเลยนะครับผมหมุนเป็นนาฬิกาเลยนะครับผม ลุกขึ้นแล้วลุกขึ้นแล้วผมพายเบนนะครับผม เช้านอนลุกไม่ขึ้นนะครับผม ดูนี่ครับผมโคลนยังเละอยู่เลยครับ โอ้ดีใจนะครับผมลุกขึ้นแล้วนะครับผมดีใจนะครับผม
นี่น่ะ ช่วงแน่มองกี่เลยไอ้ไปก็รอไปกับพี่ช่วงนี้จะตั้งด้านนู้น
ดีใจนะครับผมดีใจ
ตั้งด้านด้านกระดับอ่อนที่ว่า
ดีใจมากเลยนะครับผม
ไม่
จะรถถังเราลุกขึ้นแล้วนะผมเมื่อเช้านอนติดนะครับผมเมื่อกี้นะผมนอนติดนะครับผมพ่อควานก็จะช่วยกันนะผมไม่ได้ไลฟ์ให้ไม่ได้ดูนะครับผมตอนลุกขึ้นนะครับผม เออหนูครับผม ดีใจมากเลยก็ไป ไปดูไปดูตำรามานะครับผมไปดูตำรามานะครับผมว่า เราไปผูก ในกอไผ่นะครับผมไปผูกในกอไผ่ตรงนั้นนะครับผม ไม่บอกเขานะครับผมเขา ก็เลย มาบอกเรานะครับผมให้เราเส้นให้เขานะครับผม ก็ แม่ควานกับคุณยายไปดูผมก็ เขาก็บอกว่า เขาเห็นหน้าปุ๊บเขาบอกเลยครับผมว่าโอ้ เรื่องใหญ่มากๆเลยนะครับผม ไปผูกที่เขาแล้วทีนี้เขา เราไม่ได้บอกเขานะครับผมก็เลยเขาทำให้เจ้ารถถังเราหรือพายเบนซ์ผมนอนลุกไม่ขึ้นนะครับผม ลุ้นกันตั้งนานนะครับผม ลุ้นกันตั้งนานนะครับผม ครับผมพ่อควานก็เลยไม่ได้ให้ดูตอนที่ลุกขึ้นนะครับผมเพราะว่าพ่อควานมาช่วยนะครับผม โอ้น่ะลุ้นกันนะครับผมลุ้นกันมากเลยครับผม เออ ดีใจมากเลยผมดีใจมากเลยตอนนี้นะครับผม ลุกขึ้นแล้วนะครับผม เออดูนะครับผมมันคือที่ที่ที่ลุกไม่ขึ้นหมุน หมุนเป็นนาฬิกาเลยนะผมทั้งขี้ทั้งเยี่ยวนะครับผมหมุนเป็นนาฬิกาเลยนะครับผม เออนะครับ เออ ดีใจนะครับผมดีใจมากๆเลยนะครับผม นี่ตื่นขึ้นมาก็กินเลยนะครับผม เพราะว่าลุกไม่ขึ้นทั้งคืนไอ้ช่วงเช้านะลุกไม่ขึ้นประมาณ สองสาม ชั่วโมงนะครับผมลุกไม่ขึ้นนะครับผม ก็ออกหมดนะครับผมถ่ายออกหมดนะครับผมเพราะว่าต้องใช้แรง ใช้แรงกับเพิ่มขึ้นนะครับผม ตอนนี้ก็ มาเป็นปกติแล้วนะผมก็ดีใจนะครับผมดีใจมากเลยนะครับผม คิดว่าน่าจะลุกไม่ขึ้นแล้วนะครับผม ถือว่าจะได้ใช้รถใช้อะไรนะผมแต่เราไม่ได้ใช้นะผม เราไปดูมาดูตำราก็ได้ลุกขึ้นเลยนะครับผม นี่ครับผมโอ้ขึ้นมาก็ยืนกินเลยครับผมดีใจนะครับผม ดีใจดีใจครับผมแต่รถถังเราลุกขึ้นแล้วนะครับผม ดีดดีดตัวขึ้นเองนะครับผมดีดตัวขึ้นเองนะครับผมที่แรกเราก็วางแผนคุยกันนะครับผมวางแผนไว้นะครับผมว่ารถเข้าไม่ได้นะครับผมเราจะใช้ยังไงนะครับผมก่อนที่จะลุกนะครับผม แล้วก็ วางแผนไว้นะครับผมวางแผนไว้นะครับผม วางแผนไว้ว่าถ้ามันรถเข้าไม่ได้นะครับผมเราก็จะใช้คนนะครับผมเชือกดึงมัดขึ้นนะครับผม เชือกดึงมัดขึ้นนะครับผม แต่ก็ดีใจนะผมเราไม่ถึงขั้นนั้นนะครับผม ที่รถถังรถได้ลุกขึ้นเองนะครับผม ดูครับผมดินติดเต็มเลยนะครับผมยานวดนะครับผม ดีใจดีใจมากๆเลยครับผมดีใจมากๆเลยนะครับผม
ติดมาต้องไปติดนั่น เออ เออ เดี๋ยวนี่ไป
นี่ผมดีใจนะครับผมดีใจ รถถังลุกขึ้นแล้วนะครับผม <coughs> ดีใจนะครับผมดีใจมากเลยนะครับผม นี่คือยานวดนะผมนวดเต็มตัวเลยนะครับผม ให้เส้นคลายนะครับผม เออผมดีใจดีใจมากๆเลย ดีใจมากๆเลยนะครับผม ลุกขึ้นแล้วนะครับผมโอ้ดีใจมาก ดีใจจนบอกไม่ถูกนะครับผมก็คือ ก็คือปู่ย่า คือไปดูตำรามานะผมเขาเราก็บนนะครับผมเป็น เส้นหัวหมูนะครับผมให้กับท่านได้กินนะผมที่เราไปผูกไว้ตรงนั้นผมที่เราทุทักท้วงพวกเรานะครับผม ที่เราไปผูกแล้วเขาทักท่านทักท้วงเรานะครับผม ก็ให้ศาลตายายได้กินนะครับผมที่เราจะไปเส้นกันนะครับผม ก็เป็นหัวหมูนะครับผมเรา บนหัวหมูไว้นะครับผม เออขึ้นมาก็กินเลยนะครับผมหลังจากที่นอนแล้วไม่ได้กินนะครับผม เออนี่นะครับผม ดีใจมากๆเลยไม่เคยมีนะครับผมไม่เคยเห็นนะครับผม พลายเบ็นเป็นอะไรนะครับเพิ่งเข้ามาดู <coughs> สวัสดีครับผมคุณพี่ครับผม นอนติดนะครับผมจากคลิปแรกที่เราลงให้ดูให้พี่ๆดูครับผมนอนติดนะครับผม นอนติดแล้วทีนี้ นอนลุกไม่ขึ้นนะผมเราไปดูตำรานะครับผมดูตำราท่านก็ทักท้วงมานะผมว่าเราไป ผูกป่าแล้วทีนี้ไม่ได้บอกท่านนะครับผม ท่านก็เลยให้ช้างเรานอนติดนะครับผมแล้วก็ให้เราไปเซ่นท่านนะครับผม ก็ตอนนี้ปลอดภัยแล้วนะครับผมไม่เป็นไรแล้วครับผมคุณพี่ครับผมไม่เป็นไรแล้วนะครับผม ลุกขึ้นแล้วผมลุกขึ้นแล้วนะผมปลอดภัยแล้วนะผมตอนนี้ ดูนะผมสภาพนะครับผม ทั้งตัวผมนี่คือที่นี่ที่หมุนหมุนเป็นนาฬิกากว่าจะหาวิธีขึ้นได้นะครับผม ตอนนี้ก็ขึ้นมาก็ ตื่นขึ้นมาก็กินเลยครับผมตอนนี้นะผมก็เป็นปกติแล้วนะครับผมไม่เป็นไรแล้วนะครับผม
แต่ก็ลองโมจะตัวไปดู
เป็นปกติแล้วนะครับผมตอนนี้เป็นปกติแล้วนะครับผม ดีใจด้วยนะครับผมครับผมขอบพระคุณมากๆครับผม ดีใจมากเลยนะครับผมดีใจมากๆเลยครับผม
จำโมจะตัวไปดู
อืม ดีใจนะครับผมลุกขึ้นแล้วนะครับผม คือเขาจะถนัดนอนฝั่งซ้ายนะครับผมนี่นะครับผมโอ้ปลอดภัยแล้วนะครับผมแม่ๆก็ปลอดภัยแล้วผมตอนนี้ โยกได้สบายแล้วครับผมดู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  เป็นปกติแล้วนะครับผม <laughs> เป็นปกติแล้วนะครับผมตอนนี้นะครับผมลุกขึ้นได้แล้วนะครับผม นี่ผมเป็นปกติแล้วนะครับผม นี่ขึ้นมาก็กินเลยนะครับผมกินเลยนะครับผม
โนก็
กินเลยนะครับผมกินเลยนะครับผม
อีหนู ถ้ากันยิบตลอดไอ้ ปกติเลย
ดีใจนะครับผมดีใจลุกขึ้นแล้วนะครับผมปลอดภัยแล้วนะครับผม หายห่วงนะครับผม หายห่วงนะครับผม นี่นะครับผมโอ้ยดูดูดู
เจรถแฟนอันเดอร์ตรงนี้ แต่ก่อนมองที่แม่ไปดู